สวัสดีครับหัวข้อที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ แหมรู้สึกดีใจมากเพราะกำลังพูดถึง บุคคลที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้มากที่สุดนะบุคคลนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะหัวข้อที่ผมจะบรรยายก็คือพระเยซูคริสต์บุคคลมหัศจรรย์ครับนะครับ ท่านผู้ฟังครับท่านทราบไหม ไม่ว่าใครเมื่อศึกษาชีวิตของพระเยซูคริสต์อย่างจริงจังเนี่ยเขาจะต้องประหลาดใจสี่ประการนี้ ต้องประหลาดใจแน่นอนครับ ไม่ว่าใครศึกษาจะต้องประหลาดใจประการที่หนึ่งก็คือพระองค์ทรงตรัสหรือทรงพูดในสิ่งที่ไม่เคยมีใครที่เป็นคนปกติกล้าพูด ก็คือถ้าใครพูดประโยคนี้แสดงว่าเป็นคนบ้า แต่พระองค์พูดกล้าพูดประโยคนี้มาดูครับพระองค์พูดคำว่าอะไรบ้างตรัสคำว่าอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่แรกที่ประหลาดมากครับในชีวิตขององค์พระเยซูประการที่หนึ่งครับฮะคุณดูนะพระองค์พูดประโยคนี้ครับ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คำถามหนึ่งที่ผมเจอบ่อยๆเขามักจะถามงี้พระเยซูคริสต์เนี่ยคือผู้ใด ท่านผู้ฟังครับ ถ้าอยากรู้ว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ใดเนี่ยอย่าฟังจากปากผมครับไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าอยากรู้ว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ใดเนี่ยต้องฟังจากปากของพระเยซูคริสต์เองนะแต่ผมจะให้คุณผ่านทางบุคคลผู้หนึ่งบุคคลผู้นี้คือคนนี้ครับ C.S. Lewis C.S. Lewis เนี่ยเป็นคนที่เขียนเดอะนาเนียมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามใช่ไหมครับ คนนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่เชื่อเลย เขาเป็นคนที่หัวไบรท์มากเป็นคนที่ตรรกะแรงด้วยเหตุผลเนี่ย logic เนี่ยแรงมากเลยครับ จนวันหนึ่งเพื่อนเขาที่เป็น คริสเตียนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยกันเนี่ยแคมบริดจ์อังกฤษนะครับได้มาพูดกับลุยส์อย่างนี้บอกว่าลุยส์ถ้านายไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์พระเจ้านายน่าจะมีเหตุผลในการปฏิเสธ เมื่อลุยส์ได้ยินนะครับเขาทำไมครับท่านก็รู้สึกโอเคฉันจะหาเหตุผลเพื่อจะมายืนยันว่าฉันไม่เชื่อพระเยซูคริสต์พระเจ้านั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องจริงนะเขาจึงถามเพื่อนของเขาครับถ้าฉันจะศึกษาเรื่องพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นใครเนี่ยจะเริ่มจากประโยคไหน เพื่อนของเขาจึงบอกว่า นายเริ่มจากพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อ30ถึง33พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พวกยิวจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกหวังจะขว้างพระเยซูให้ตายพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเราได้สำแดงให้ท่านเห็นการดีหลายประการของพระบิดาของเราท่านทั้งหลายหยิบก้อนหินจะขว้างเราให้ตายเพราะการกระทำข้อใดเล่า พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าเราจะขว้างท่านไม่ใช่เพราะการกระทำดีแต่เพราะการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า นี่คือข้อมีที่เพื่อนของลุยส์เนี่ยเสนอให้ลุยส์ศึกษานะเมื่อลุยส์ศึกษาก็เห็นว่าพระเยซูกำลังอ้างตัวว่าเป็นพระเจ้านะ ลุยส์บอกว่าไม่มีเหตุผลอื่นเลยที่จะตีเป็นความหมายอื่นนอกจากพระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าดูตรงนี้ครับลุยส์พูดว่าดูตรงนี้ พระเยซูบอกว่าเรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งเดียวกันนี่ภาษาชาวบ้านนะกำลังจะบอกว่า พระเยซูตรัสว่าเรากับพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกเนี่ยเป็นเผ่าเดียวกัน นะพ่อพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นลูกพระองค์ลูกพระเจ้าพระองค์จึงเป็นพระเจ้าด้วยดังนั้นลุยส์บอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเรียกเองว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกนี้แล้วลุยส์ก็บอกเลยครับ เขาเขียนชาร์ตนี้ออกมา นี่คือชาร์ตของลูอิสครับที่เขียนออกมาพระเยซูอ้างตัวเป็นพระเจ้าลูอิสบอกว่าเมื่อคนหนึ่งอ้างตัวเป็นพระเจ้า ก็มีทางเป็นไปได้สองทาง คือคนนี้พูดจริงสองคนนี้พูดไม่จริง ลูอิสมาด้านพูดไม่จริงก่อน พระเยซูคริสต์เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าคือแล้วพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์พูดไม่จริงถ้าพูดไม่จริงเนี่ยก็มีทางเป็นไปได้สองทาง คือพระองค์พูดโดยรู้ตัวกับพูดโดยไม่รู้ตัว ถ้าพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าแต่ดันพูดว่าพระองค์เป็นพระเจ้าโดยไม่รู้ตัวพระองค์ก็เป็นคนบ้า แต่ถ้าพระองค์พูดโดยรู้ตัว พระองค์ก็เป็นคนโกหกหลอกลวงโง่ลุยส์บอกเลยครับปรากฏการณ์ของคนบ้าคนโกหกหลอกลวงและคนโง่ไม่มีปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เลยดังนั้นเนี่ยเหตุผลในสมองเขาเนี่ยบีบเขาเลยบอกว่าไม่ใช่ฝั่งนี้แน่นอนพระเยซูไม่ใช่คนที่หลอกลวงไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนโกหกดังนั้นเหตุผลบีบเข้าไปตรงนี้ครับ พระเยซูบอกว่าผมเป็นพระเจ้าก็คือจริง ว่าผมเป็นพระเจ้า เมื่อลุยส์ได้ศึกษาวิเคราะห์อย่างนี้เสร็จท่านก็บอกว่ามีสองทางแล้วท่านต้องเลือกแล้วก็คือยอมรับหรือทำไมครับปฏิเสธ นะแล้วเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับลุยส์เขาสัตย์ซื่อต่อ เหตุผลตรรกะที่ในหัวเขา เขาต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ และเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งครับหนังสือเล่มนี้ก็คือแก่นแท้ แห่งคริสตศาสนาอันนี้แปลเป็นหลายภาษาทั่วโลกเลยนะครับ ท่านทราบไหมในคำดังหนังสือเล่มนี้ลุยส์เขียนว่าอะไรข้าพเจ้าศึกษาเรื่องพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เพราะอยากเชื่อแต่เพราะอยากจะจับผิด อยากจะทำลายแต่เมื่อข้าพเจ้าศึกษานะ ข้าพเจ้ายอมแพ้ท่านจึงพูดอย่างนี้ครับ ในเทอมที่3ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนของปี 1929ผมยอมแพ้และยอมรับว่ามีพระเจ้าผมอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเชื่อด้วยความหดหู่ใจ ที่สุดและอย่างจำใจที่สุดตลอดทั่วทั้งประเทศอังกฤษเลยก็ว่าได้เพราะเขาศึกษาเรื่องพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เพื่อจะเชื่อครับเขาศึกษาเพื่อจะจับผิดแต่เมื่อเขาศึกษาไปศึกษามาเหตุผลทำไมครับบีบให้เขายอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ท่านผู้ฟังครับลองคิดดูสิครับ ถ้าผมเนี่ยนายนิกรเนี่ยไปตะโกนกลางบิ๊กซีโลตัสนะคนกำลังช้อปปิ้งอยู่กลางบิ๊กซีโลตัสและผมพูดอย่างนี้ พ่อแม่พี่น้องผมนี่แหละพระเจ้าคุณคิดผมจะโดนด่าว่าอะไรครับ ไอ้บ้านะครับ นะคนที่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าได้ในโลกนะมีสองประเภทคือหนึ่งคนบ้ากล้าพูดสองเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆถึงกล้าพูดท่านผู้ฟังครับพระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าคุณคิดว่าพระองค์บ้าไหม ฮะมาดูสิครับปีนี้ปีคริสตศักราช2012ปีคริสตศักราชเป็นปีที่มีที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เป็นปีที่ใช้กันทั่วโลก ถ้าพระเยซูคริสต์เป็นคนบ้าทำไมใช้ปีคนบ้ากันทั่วโลกครับ วันคริสต์มาสเนี่ยฉลองกันทั่วโลกเลยครับวันคริสต์มาสฉลองวันเกิดของใครครับขององค์พระเยซูคริสต์ถ้าพระเยซูคริสต์เป็นคนบ้าฉลองวันเกิดที่คนบ้าทั่วโลกเลยครับ ไม้กางเขนที่อยู่โรงพยาบาลนะฮะเครื่องหมายกาชาดเป็นเครื่องหมายที่มีที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เป็นเครื่องหมายช่วยคน ถ้าพระเยซูเป็นคนบ้าเอาเครื่องหมายคนบ้าเป็นเครื่องหมายช่วยคนทำไม ผมมีครั้งหนึ่งเจอนักร้องวัยรุ่น ไม่รู้ชื่ออะไรนะเราไม่ค่อยดูวัยรุ่นเหมือนกันเขาใส่ไม้กางเขนน้องผู้หญิงฮะนักร้องวัยรุ่นใส่ไม้กางเขนเดินสวนมาผมเลยถามเลยน้องรู้ไหมครับไม้กางเขนที่แขวนที่คอคืออะไรโอ้น้องผู้หญิงที่เป็นนักร้องวัยรุ่นนี้ตอบไม่ต้องคิดเลยอ๋อเครื่องประดับชนิดหนึ่งค่ะ โอ้คุณเข้าใจผิดแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับไม้กางเขนไม่ใช่เครื่องประดับนะครับ ขอพี่น้องจำไว้เลยนะครับ ไม้กางเขนคือเครื่องมือประหารชีวิต ที่ทารุณโหดร้ายที่สุดในโลก1 ใน 8 อย่าง คืออะไรบ้างครับ1ยิงเป้า 2ตัดคอ 3แขวนคอ 4ฉีดยาพิษให้ตาย 5นั่งเก้าอี้ไฟฟ้า 6ที่ตัดหัวของฝรั่งเศสกิโยติน 7ที่ตัดหัวสุนัขปาบุญจิน 8ไม้กางเขน ตอนนี้ผมถามท่านผู้ฟังครับ ตั้งแต่ท่านเกิดมาเป็นคนจนนั่งฟังผมพูด ในคลิปวิดีโอนี้ ท่านเคยเห็นเครื่องมือประหารชุดอันไหนไหมครับได้รับการยกย่องเท่ากับเครื่องมือประหารชุดอันนี้ วันอาทิตย์นะครับถ้ามีโอกาสแวะไปที่คริสตจักรนะฮะไปที่โบสถ์ของคริสเตียน คุณเขียนบทเพลงที่ยกย่องเครื่องมือประหารชุดนี้เต็มไปหมดเลยครับผมร้องให้ฟังทั้งสองเพลงก็ได้ ที่กางเขนที่กางเขนข้ายินดีเสมอไปเขายกย่องอะไรครับเครื่องมือประหารชุดนี้ข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามข้าจะแบกกางเขนแล้วเดินตามเขายกย่องอะไรครับเครื่องมือประหารชุดนี้รับรองคุณไปโบสถ์ไม่มีเพลงนี้หรอกครับเก้าอี้ไฟฟ้าเก้าอี้ไฟฟ้านี่ก็มาร้องกันนะข้าจะแบกยิงเป้าแล้วเดินตามข้าจะแบกที่ตัดหัวสุนัขบางจีเราเดินตามใครจะร้องพวกนี้ไม่มีทำไมเครื่องมือประหารที่นี้รับการยกครับ นั่นไม่มีเหตุผลอื่นครับนั่นแสดงว่าพระเยซูไม่ใช่คนบ้า ในเมื่อพระองค์ไม่ใช่คนบ้าพระองค์เป็นใครล่ะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจริงๆ ขอสูมาเตอะภาษาเหนือพูดอย่างนี้ครับ ถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าพระองค์ก็เป็นคนบ้าและถ้าพระองค์เป็นคนบ้า ผมนายนิกรเชื่อใครอยู่ เชื่อคนบ้าใช่ไหมครับถ้าฉะนั้นใครบ้ากว่าคนบ้าคนเชื่อคนบ้าใช่ไหมครับคุณนั่งดูใครพูดอยู่ คนเชื่อคนบ้าพูดเรื่องคนบ้าอยู่ใช่ไหมครับถ้าพระเยซูเป็นคนบ้าใครบ้าคนเชื่อคนบ้าพูดเรื่องคนบ้า ก็คือคนนั้นที่นั่งฟังคนเชื่อคนบ้าพูดเรื่องคนบ้าสุดแล้วพวกคุณ ไม่บ้านะครับเราไม่ใช่บ้าพระเยซูไม่ใช่คนบ้าในเมื่อพระองค์ไม่ใช่คนบ้าพระองค์เป็นใครครับทรงเป็นพระเจ้าจริงๆประโยคแรกครับพระองค์พูดว่าเรากับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน คำพูดอีกประโยคนึงที่ไม่น่าพูดได้ครับคือคำพูดนี้ครับ เราดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมเกิด ประโยคนี้ครับไม่มีคนปกติกล้าพูดนะครับ ถ้าพี่น้องดูประวัติศาสตร์ก็จะรู้ดีว่าอับราฮัมเนี่ย เป็นบิดาคนแรกหรือเป็นคนยิวคนแรกเลยบิดาคนแรกของคนยิวอะนะอับราฮัมเนี่ยพระเจ้าเลือกเป็นยิวคนแรกเลยครับแต่พระเยซูเข้าไปโลกแล้วบอกว่าก่อนที่อับราฮัมจะเกิดนะเราดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมเกิดสิ ใครกล้าพูดประโยคนี้ครับ ถ้าผมนาฬิกรนะไปตะโกนกลางตลาดแล้วว่าผมเนี่ยเกิดก่อนของชื่ออันนี้บ้าเลยนะครับพระองค์ทำไมกล้าพูดแบบนี้คุณว่าพระองค์เป็นใครมาดูอีกประโยคนึงก็ได้ครับนี่ครับประโยคนี้ทำให้ผมทำไมครับแหมไม่รู้จะหัวเราะหรือว่าตกใจดีครับ พระองค์พูดประโยคนี้ครับเราสามารถที่ทำไมครับ ยกบาปให้มนุษย์ได้ใครกล้าพูดครับถ้าผมไปยืนกลางตลาดแล้วผมสามารถยกบาปได้นี่โดนด่าว่าคนบ้าเลยนะครับอีกประโยคนึงครับนี่ทำให้ผมทำไมนะครับรู้สึก ไม่รู้จะตลกหรือว่าตกใจดีครับ พระเยซูพูดประโยคนี้ครับอีก3 วันเราจะกลับมา รู้ไหมครับพระองค์พูดประโยคนี้ก่อนที่ผมจะตายบนไม้กางเขนพูดกับเหล่าสาวก สาวกกำลังบอกว่าพระองค์กำลังจะไปไหนพระองค์บอกว่าเรากำลังจะตายบนไม้กางเขน และพระเยซูพูดกับสาวกเลยไม่ต้องกลัวนะอีก3 วันเราจะกลับมา คุณดูสิครับใครกล้าพูดแบบนี้สมมติว่าคุณเป็นเพื่อนรักผมนะแล้ววันหนึ่งผมใกล้ตายแล้วคุณก็มาดูใจผม จะตายแล้วเหรออาจารย์จะตายแล้วเหรอแล้วผมพูดยังไงไม่ต้องกลัวอีก3 วันผมจะกลับมาหาคุณ คุณจะพูดว่าไงครับ <laughs> ไปที่ชอบที่ชอบ ใครกล้าพูดประโยคนี้ครับพระเยซูพูดประโยคนี้คุณรู้ไหมนั่นเพราะว่าพระองค์ทำไมครับหลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว2 วันวันที่3พระองค์ทำไมครับเป็นขึ้นมาจากความตายยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ คุณทราบไหมครับถ้าคุณจะถามผมบอกว่าอะไรเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของความเชื่อคริสเตียนรากฐานที่สำคัญที่สุดของความเชื่อคริสเตียนก็คือหลังจากสิ้นตายแล้ว2 วันวันที่3พระเยซูฟื้นจากความตายยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ